สวัสดีครับ
นี่ครับ
มื้อนี้ พี่ชายทาง ชัยภูมิเดี๋ยวก่อนอยู่เรียกก่อน
พนมไพร
บ่แม่นไปเอาของอยู่พนมไพร อยู่ชลบุรีครับอยู่ชลบุรีเพิ่นเอามาให้นี่ครับ ไปรับอยู่อัน งานพนมไพรมื้อนี้ มือจุด แม่แรง20 ตันครับนี่ พี่ชายฉลองชัยพี่ฉลองชัยครับ เพิ่นส่งมาให้10 ตันเพิ่นก็ส่งมาให้เลยครับมันอยู่แท่น นี่ครับ นี่ก็10 ตันครับที่เพิ่นส่งมาให้ เพิ่นส่งมาให้ลองใส่ว่าใส่ดีบ่ ต้องถามทีมงานครับใส่ดีบ่ครับท่านเพียว
ใส่ดีอยู่ครับ
ใส่ดีไปฟังแล้ว
โอ้หลายบางแล้วครับ
นี่ครับผู้หนึงครับทีมงานใส่ดีบ่อาจารย์ม่อม
สวัสดีครับ
ใส่ดีครับ เมื่อใส่ไปใส่กันไปดิ ใส่ดีดีนี่ครับผมก็อัดอยู่นี่ นี่ครับ อัดส่งให้ลูกค้าครับ อันนี้สามบังวันที่ 10ครับนี่เกินหนึ่งขึ้นหางแล้ว
ขาวคือกัน
นี่เรื่องมาถาวครับนี่ มาถาเอาครับ
เราจะสองบังพ่อ
เดี๋ยวเพิ่นมาถาเอา นี่ขึ้นหางคือกันครับนี่ ไปหางมาอาจารย์พี่เอานี่นั่น
อันนี้เลย
นั่น
ร่วงอะไรนะดิ
ใส่ดีครับนี่20 ตันครับใส่ดีเลย บอกอีหลีบอกตรงๆเลยใส่ดีครับ
ที่ให้ขึ้นให้หายไหมมันมีแต่ขึ้นบักสูงหลายโพด
ขึ้นสูง
มัน
หมายเลขหนึ่งครับหมายเลขหนึ่งครับ
นี่เด็ดมาดี
เออมาใส่
หางที่เบาหน่อยผม
เบาอะ
รับประกันได้เลย
จะว่าขาดไว้ล่ะ ละเบิ่งเรียงก่อนเบิ่งเรียงก่อน
ขึ้นดี สูงพร้อม
ถ้าในบาทครับ
เออก็สิจังบากไหมอาจารย์เบิ่งเรียงก่อน
พอดีเลย
พอดีปะ มานี่ครับ ฝากติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ ใครสนใจก็ทักมาเลยครับ เดี๋ยวผมสิเอาเฟซพี่ ฉลองชัยให้ ใส่ดีครับ ออเดอร์เพิ่นก็หลาย หมอสำหรับสายโยกครับ สายโยก
มาทั้งทีไม่ได้หรอคน
มาแล้วสิก็ได้ แต่บ้านนั่นเนี่ยนี่ไม่ได้มาขึ้นทางขึ้นทาน
ก็เอาอันนั้นตัวเฮ็ดคือกัน ของไฟจุดวัด
ไป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ